ช่างเปียกเปิดร้านตัดผมเล็กๆในตัวเมืองอุบลราชธานีมานานกว่า 20 ปีแล้ว ปกติจะมีลูกค้าราวๆ 8-15 คนต่อวัน รายได้เฉลี่ยอยู่ที่วันละประมาณ 500-800 บาท ช่างเปียกบอกว่า 2 ปีมานี้ อาชีพช่างตัดผมได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดมากพอสมควร จากการระบาดครั้งแรกที่ต้องปิดร้าน หยุดกิจการลงไประยะเวลาหนึ่งตามคำสั่ง ช่วงนั้นถือว่าเดือดร้อนที่สุด เพราะไม่มีรายได้ มีแต่รายจ่าย การระบาดในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ปีนี้จะไม่ถึงกับต้องปิดร้านเหมือนเคย เพราะทุกคนน่าจะปรับตัวเองได้บ้างแล้ว และการติดตามข่าวสารเพื่ออัปเดตสถานการณ์คำแนะนำต่างๆจากภาครัฐ และก็ดูเหมือนว่าในร้านตัดผมจะมีทีวีประจำร้านอยู่แล้ว ช่างเปียกบอกอีกว่าเมื่อทุกคนปรับตัวเองได้ ก็พบว่าการปิดร้านตัดผมไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดในการจัดการกับปัญหาโควิด เพราะกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ ทั้งลูกค้าก็ไม่สะดวกหากไม่ได้ใช้บริการ ส่วนทางร้านเองก็ขาดรายได้ ดังนั้นแม้จะต้องเสี่ยงบ้าง แต่การระมัดระวังและป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อ และการแพร่ระบาดในขณะที่ร้านเปิด เช่นแม้ลูกค้าบางคนจะไม่ใส่แมสในช่วงเวลาตัดผม เพราะไม่สะดวกต่อการใช้ปัตตาเลี่ยนและกรรไกรตัด แต่ช่างผู้ตัดจะต้องสวมใส่แมสและงดการพูดคุยกัน รวมถึงการหมั่นทำความสะอาดอุปกรณ์ช่วงรอยต่อระหว่างลูกค้าแต่ละคน ก็จะต้องทำเพื่อความปลอดภัย
ก็ป้องกันตามที่เขาให้มาเลยครับมันนโยบายที่เขาให้มาแล้วก็
ตัวเองทำไงบ้างป้องกันตัวเอง
ผมก็พยายามล้างมือแล้วก็แอลกอฮอล์แหละครับ
อ่า
ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ผ้าปิดจมูกผ้าพวกแมสพวกอะไรนะครับ
แล้วลูกค้าทำยังไงครับเราป้องกันให้เขายังไง
ก็พยายามเวลาทำงานผมก็ไม่ค่อยไม่ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยพูดกับเขาก็พยายามก็ เงียบๆนิ่งๆ
อาชีพของเราเนี่ยมันยุ่งยากกับโควิดยังไงบ้าง
ถ้าจะให้ถามว่ายุ่งยากไหมมันก็ ถ้าให้ปิดมันก็ยุ่งยากนะครับเพราะว่ามันเป็นบ้านเช่า ถ้าไม่เปิดมันก็รายจ่ายมันก็มีอยู่แล้ว คือทาง ผู้ให้เช่า เขาก็ไม่ยอม ลดค่าเช่าบ้านให้เรา มันก็ต้องฝืนต้องทำครับแต่ก็ต้องระมัดระวัง เต็มที่แหละครับ ลูกกูไม่ใหญ่กว่าเก่าหรอก
แม้รายได้จะขาดหายไปบ้างจากช่วงโควิด เพราะความหวาดหวั่นของคนที่ไม่กล้ามาใช้บริการร้านตัดผมถี่เหมือนแต่ก่อน แต่สำหรับช่างตัดผมอย่างช่างเปียก การที่ร้านยังสามารถเปิดให้บริการและมีลูกค้าบ้าง ก็ยังดีกว่าต้องหยุดกิจการไปเลย เพราะชีวิตประจำวันยังต้องมีค่าใช้จ่าย ขอเพียงแต่ให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันป้องกันปัจจัยเสี่ยง สุธี มลัยทองถ่ายภาพ Phanu Matchima ข่าว NBT อุบลราชธานี รายงาน